สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับลูกเต๋านะคะ ในวันหวยออกวันที่ 16 เดือนมีนา 2566 นะคะ วันนี้มาลุ้นกันบ่าย 4 โมงว่าจะออกหัวออกก้อยหรือว่าจะออกตัวไหนอ่ะเหมือนเดิมไลฟ์สดวันหวยออก
อ่า
ก็จะเอาเลขมาให้
อ่า
ตามก็ตามไม่ตามก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่รวยวันนี้ก็ไม่มีวันหน้าแน่นอน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไม่รวยวันนี้ก็ไม่รวยวันหน้านะอ่ะ วันนี้นะคะ เต๋ามีรถใหม่ ป้ายแดง สภาพป้ายแดงมานำเสนอเดี๋ยวพูดป้ายแดงก็จะผิดอีกใช่ไหม
อ่า
อ่ะรถใหม่สภาพป้ายแดง
อ่า
โคตรสวยชุดแต่งเต็มจากศูนย์เลยตัวนี้นะ เป็น Mazda 2 นะคะ ตัวนี้นะคะ Mazda 2 เรียกชื่อยากยาก
อืม
Mazda 2 1.3 รุ่น S Sky X นะคะ แต่ว่าชื่อเต็มของเขาอ่ะก็จะเรียกยากนิดนึง S รุ่น Leather ใช่ไหม L E
L E L E A T H E R ป่ะ Leather
Leather นะอ๋อสำเนียงเราได้นิดนึงนะคะ Mazda 2 1.3 S Leather รุ่น Sky Active ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ออกห้างเป็นตัวพิเศษนะคะ เป็นรุ่น S Leather Carbon คาร์บอนยังไง เดี๋ยวจะพามาดูกันว่าคาร์บอนยังไงนะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 669,000 บาท ป้ายแดงอยู่ที่ 669,000 บาท ใครดูไลฟ์สดเต่าแชร์ไปด้วยนะคะ ใครดูไลฟ์สดเต่าแชร์ไปด้วย เพราะคันนี้เต่าบอกได้เลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 แล้วคุ้มตรงไหนรู้ไหม ได้ชุดแต่งรอบคันแต่งเต็ม ได้ออปชั่น ตัวนี้นะคะออปชั่นมาเต็มเลย ลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะออปชั่นภายในเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วมี push start นะคะพฤหัสสตาร์ทไม่ได้นะ ต้อง push start <laughs> อ่ะ push start ครบ นะคะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปคือจบเลย ใครจะหาซื้อรถให้แฟน ซื้อรถให้ พี่น้องให้ลูกให้หลานนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่ะทักทายกันก่อนเนาะวันหวยออกสวัสดีคุณตักกี้นะคะ สวัสดี ใครอ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดให้ด้วยนะ บางทีสวัสดีไม่ครบนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เต๋าหน่อยนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูย้อนหลัง YouTube นะคะ วันนี้วันที่ 16 เดือนมีนา 2566 นะ ย้อนหลัง YouTube นะอ่ะ มาดูกันว่าออปชั่นที่กว่าล้ำกว่ารถเล็กนะคะล้ำกว่ารถเล็กคือรถอะไรนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่อง 1.3 ตัวแรงเลยแล้วก็ประหยัดด้วยกำลังดีด้วยประหยัดด้วยนะคะแล้วได้ของแต่งจากศูนย์มาครบเลยนะ Accessory อันดับแรกเลยนะคะที่เขาให้มาคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะมาดูไฟนะคะเป็นไฟสปอร์ตโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้ นี่ไฟสปอร์ตโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้ไฟเขาจะไม่เหมือนใคร คือลูกค้า ดูรถที่ ราคาไม่สูงแต่ได้ความสปอร์ตเราจะแนะนำตัวนี้นะสปอร์ตยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตตัวนี้สเกิร์ตนะคะสีนี้สีเทาเข้มสีคาร์บอนสีเทาเข้มนะคะทำไมเขาถึงเรียกคาร์บอนเนี่ยค่ะคือสีคาร์บอนนะคะตัวนี้นะคะได้สเกิร์ตมารอบคันพร้อมล้อแม็กยางใหม่รถปี 2021 อ่ะมาดูกัน ล้อโคตรหล่อเลยอะบอกตรงๆเลยนะว่าถ้าเราจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะคะรถมือสองเราอยากได้อะไรจากรถมือสองนะถ้าเป็นเต๋านะเต๋าขอออปชั่นเต๋าขอชุดแต่งเพราะว่าอย่างน้อยๆคือเอาไปเราไม่ต้องแต่งเพิ่มได้ในราคาที่สมบูรณ์แบบได้ในราคาที่ถูกไม่แพงนะไม่ต้องกลัวเสียเปรียบเราเสียเปรียบตรงไหนไม่เสียเปรียบแน่นอนมีแต่เราได้เปรียบเพราะตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 669,000 บาท มาฟังราคากันเอาให้แบบว่าสุดๆไปเลยนะได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากอ่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะแม็กยางใหม่เป็นยางปี 2020 นะคะรถปี 2021 อาจจะผลิตปี 2020 ใส่ยางปี 2020 มาตัวนี้นะคะ โอ้โหสวยมากดูดินุ ไม่มีริ้วรอยเลยล้อแม็กคือสภาพป้ายแดงเลยนะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะล้อแม็ก แม็กตัวนี้ขอบ 16 ค่ะ น่าจะ 16 นะ 15 แม็กขอบ 15 มาดูนุส่องแม็กให้หน่อย โอ้ย ส่องแม็กอ่ะ หน้ายาง 18565 R15 แม็กขอบปกติไม่ต้องกลัวนะว่ารถจะดุ้งรถยางจะดุ้งเพราะว่าตัวนี้เป็นสเปคสักจากศูนย์เขาเลย ยางขอบ 15 แม็กขอบ 15 ตัวนี้แม็กคาร์บอนสวยมากตัวนี้ออกสีจะออกคล้ายๆกับสีไฮเปอร์แต่ว่าสีเข้มกว่านะคะ ล้อแม็กก็สวยยางก็ใหม่นะคะ ราคาป้ายแดง 669,000 บาทวันนี้ ไม่ขาย เอาไปสภาพหล่อๆสวยๆแบบนี้เลย 469,000 บาท 469,000 บาท รถ Mazda 2 1.3 ปี 2021 469,000 บาท ออกรถ 9 บาท ออกรถ 9 บาท โอ้โหทำไมออกถูกจังคุณเต่า9 บาท ผมให้ 10 บาทเลยไม่เอาค่ะ จะเอาแค่ 9 บาทนะคะ อ่ะ กระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วเขาก็จะมีไฟนะคะ ตรงนี้ เล็กๆเล็กๆนิดเดียว คือให้ดูว่าความสปอร์ตของรถนะคะ แล้ว Mazda นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 นะคะ รุ่น Sky Active นะ เขาจะเน้นความสปอร์ตของรถนะคะ เขาจะเน้นความสปอร์ตของรถไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือ 5 ประตูนะคะ นี่ทรง slope ลงนะ สวยแบบนี้เลย แล้วก็ให้สเกิร์ตมารอบคันจากศูนย์เลยนะอ่ะแต่งท่อมาอีก นี่ท่อแต่งนะคะ แต่งท่อมา ใช้ได้ข้างเดียวนะ อีกข้างหนึ่งหลอก แต่งมาให้เท่เฉยๆ นี่ท่อหลอก อันนี้ท่อจริงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นชุดแต่งเขาเรียกว่า Drive S นะคะ ตัวนี้ชุดแต่งแล้วก็มีลิ้นสีแดงนี่ แต่งสีแดงอันนี้คือกำลังฮิตอยู่นะ ล้อแม็กสีเทาเข้ม แต่งสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถนะคะ 469,000 บาท จัดเต็มออกรถ 9 บาท จองเพียง 199 บาทนะคะ จองเพียง 199 บาท ได้รถ Mazda 2 Sky Active รุ่น S ตัวนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่าใครใช้ตัวนี้อยู่นะคะ สปอร์ตทุกคนเนาะใครใช้ตัวนี้อยู่สปอร์ตทุกคนนะคะอ่ะมาดูภายข้างหลังกัน ไฟนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแยกนะอ่ะมันแยกยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่แยกออกเลย แยกออกจากกันเลยอย่างนี้เลยค่ะอ่ะนุกเข้ามานะ ไฟท้ายแยก ข้างหลังกว้างเก็บของได้เยอะขนของได้เยอะนะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีของจุกจิกจิปาถานะคะ ใช้ตัวนี้คุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีที่เปิดเราไม่ต้องเข้าไปเปิดให้เมื่อย เราไม่ต้องเข้าไปเปิดถ้าเราขนของเยอะนะคะ เราไม่ต้องไปเปิดข้างในนะ เราสามารถพับจากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ได้เลย ให้เบาะพับไปเลย แล้วเราสามารถเก็บของได้อ่ะนี่นะคะ มันก็จะพับลงไปอย่างนี้อ่ะใช้มือดุนด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเรามีของหนักของยาวนะคะ เราสามารถวางของยาวๆได้เลย อันนี้ไม้กอล์ฟถุงกอล์ฟวางได้นะ ถุงกอล์ฟวางได้นะ เพราะว่ากว้างมาก ทั้งกว้างแล้วก็ลึกนะคะ Mazda 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กว้างมาก เก็บของได้เยอะนะ เรื่องตัวถังบอดี้เต่าไม่พูดถึงเต่าการันตีให้รถเป็นน้องป้ายแดงแน่นอน ไมล์ 40,000 โล ตอนแรกมา 39,000 ตอนแรกไม่มา 39,000 เจ้านายเอาไปใช้วันเดียว ไม่เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหมื่นโลนะคะ ตัวนี้ 40,000 โลนะ ตัวถัง body สวยชุดแต่งสเกิร์ตมารอบคันมีสปอยเลอร์ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ นี่สปอยเลอร์เขาเล็กๆ อันนี้คือจากศูนย์หมดเลยนะ สีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะ Mazda 2 รุ่น Sky Active Mazda รุ่น Sky Active ตัวนี้นะคะ เน้นความสปอร์ต ภายในนะคะ ภายใน push start เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้โห ใครที่เน้นความประหยัดแล้วก็สปอร์ตต้องเป็นตัวนี้เลยจริง ๆ นะ จริง ๆ นะ โคตรสวยเลยนะ ใครที่ใช้ Mazda อยู่นะ ใครใช้ Mazda อยู่นะ ตัวนี้จบเลยนะคะ ระบบของเขาคือจะดิจิตอลหมดเลย เดี๋ยวปิดเพลงก่อน ระบบคือดิจิตอลหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวออโต้นะคะ อันนี้คือระบบออโต้ของเขานะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ จอนะคะ จอนี่ก็คือจะเล่นบลูทูธต่อเชื่อมต่ออะไรได้หมดนะคะ เครื่องเสียงเสถียรดีมากนะคะ แล้วก็เสียงดีมากนี่ไม่อยากเปิดแรงเพราะว่าเดี๋ยวไปมีผลกับ YouTube นะคะ มีผลต่อลิขสิทธิ์ของเขา พวงมาลัย multifunction นะคะ นี่มาให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพูดจากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะ นี่คุยได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธคุยโทรศัพท์ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปรับสายนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะ อันนี้เลี่ยงอุบัติเหตุนะคะ เราเชื่อมต่อเสร็จใครโทรมาปั๊บรับสายได้เลยนะคะ แล้วก็คุยได้นะคะ ระบบออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้มาออปชั่นเต็มๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใครซื้อไปคือมันคุ้มตรงที่ว่าได้ออปชั่น ได้ accessory 1คืออะไรชุดแต่ง 2 นะคะ ล้อแม็ก 3 ภายในมาแบบครบเลย push start multifunction เกียร์ออโต้ขับง่าย แล้วก็ข้างล่างเราปรับได้ นี่ปรับหน้าจอจากตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือเอื้อมไปถึงจอนะ เราปรับแต่ตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ
จอยคอนโทรลเลอร์
จอ controller นะคะ
จอยจอยจอย
จอย controller พูดไม่เป็นอ่ะ เอาว่าเราปรับฟังก์ชันตรงนี้แล้วกันนะคะ ภาษาอังกฤษก็จอย controller เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อย่างที่เต๋าบอกให้เบาะหนังมานะ แต่ไม่ได้เน้นที่เบาะหนังอย่างเดียว ถ้าเน้นเบาะหนังอย่างเดียวมันจะร้อนใช่ไหม นี่เขาก็จะมีสักหลาดมาให้นั่งนุ่มสบายนะคะ รองรับสรีระของสาวไซส์ S M L แล้วก็ XL 2XL 3XL ก็นั่งได้ เบาะใหญ่นั่งสบายมากนะ โดยเฉพาะใครที่เป็นคนขับนะคะ คือขับดีมากเพราะว่าพวงมาลัยเขา เล็กกระทัดรัดจับถนัดมือแล้วก็ตรงนี้เห็นไหม คือสวยไม่เหมือนใคร แล้วพวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้ ปรับระดับได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นตัวเล็กตัวสูงตัวใหญ่นะคะ เราสามารถปรับได้ แล้วเบาะก็ปรับง่ายมากนี่เบาะคือปรับแบบนี่ ถ้าเราอยากปรับลงก็ปรับได้ เราจะปรับพวงมาลัยขึ้นก็ปรับได้ คือออปชั่นขนาดเนี้ยถามว่าบางคนน่ะเนี่ยตัวสูงอ่ะก็ปรับสามารถปรับพวงมาลัยได้ อ่ะนี่นะคะ กระจกไฟฟ้า central lock แอร์แบ็กมาเต็มทุกอย่างออปชั่นเต็มนะ ภายในสวยน้องป้ายแดงแน่นอน รถตัวนี้นะคะ เป็นรถบ้าน Mazda 2 1.3 Sky Active นะคะ ตัวนี้ Leather นะคะ ปี 2021 ราคาป้ายแดง 669,000 บาท เต๋าขายเพียง 469,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ 9 บาท จองแค่ 199 เท่านั้นเอง จองแค่ 199 เท่านั้นเอง 199 บาท จะให้มา 200 ก็ได้ทอนบาทหนึ่งนะ ได้รถสวย ๆ ไปใช้ วันรับรถคืนเงินอีก รถลูกค้าได้เงินทอน 190 บาทนะ เครื่อง1,300นะ ใครบอกว่าอยากได้รถประหยัดนะ อยากได้รถประหยัด เน้นประหยัดแล้วก็แรงแล้วก็เร็วนะคะ ต้องเป็นตัวนี้นะ Sky Active นี่เลย Active ไม่ธรรมดาด้วยนะ Active G ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มสมรรถนะขึ้นมานะคะ แรงม้านิดนึงทำให้ขับขี่การทรงตัวดีขึ้น แล้วระบบนะคะ แต่บอกเลยตัวถังเขาระบบนิรภัยหมดทั้งคันเลยนะ ได้ทั้งความเป็น safety ความปลอดภัย ออปชั่นเต็ม สปอร์ต เครื่อง 1.3 ประหยัดนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเลยจบเลยนะ Mazda 2 Sky Active ปี 2021 ดอกเบี้ย 2.59 ดาวเพียง 9 บาท ราคาจองเพียง 199 บาท ราคา 469,000 บาท คันนี้มีคันเดียวแล้วก็สวยที่สุดด้วยนะ มีแค่คันเดียวแล้วก็สวยที่สุดด้วย คันอื่นไม่ได้แต่งมาเต็มแบบนี้นะ
อะไรอ่ะ เอาเด็ด เหวอเลย
คันอื่นไม่ได้แต่งแบบนี้นะคะ สีขาวก็มี สีเทา สีดำก็มีนะคะ Mazda ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar แต่คันนี้ที่นำเสนอเพราะว่า
หลอนเลย
ลดราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆ ได้ออปชั่น เน้นความแรง เน้นความประหยัดเน้นราคาถูก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถอยมานี่ตาเหวอเลยรู้ไหมเนี่ย
ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ Mazda 2 Sky Active ปี 2021 มากับชุดแต่งแบบเต็มๆ ใครจะหารถแบบแต่งต้องเป็นคันนี้เลยนะ ล้อแม็กไม่ แม็กแต่งหล่อชุดแต่งหล่อทั้งคันนะคะ กับ 469,000 บาท อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ว่ามันสวยแค่ไหน นี่ ความเป็นสปอร์ต ความสวยความหรูความหรานะคะ ใครสนใจรถมือสองอยากได้รุ่นไหนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้นะคะ อยากได้รถกระบะรถบ้านรถอะไรก็ตามแต่ 0811550400 ลูกเต๋า member add ไลน์หรือว่าอยากปรึกษาการออกรถ พี่เต๋าหนูอยากออกรถแต่หนูราคารายได้เท่านี้ ติดปัญหาตรงนี้นะคะ พี่เต๋าว่าต้องเป็นตัวไหนดี ต้องจัดยังไงต้องอะไรยังไงนะคะ ลูกค้าติดต่อมาหาลูกเต๋า พร้อมให้บริการและที่สำคัญเป็นเซลล์ ขายตรงไม่ผ่านนายหน้า ไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับนายหน้านะคะ คุยกับเซลล์ลูกเต๋าโดยตรงเลยค่ะ เป็นพนักงานของ Kitsadagoodcar รู้รอบทุกมุมมองของรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกี่คัน มีรถรุ่นไหนบ้าง ทักมาเลยถามเลยว่ามีไหมมีไหมรถรุ่นนี้นะคะ เราอยู่หน้างานเรารู้หมดนะคะ รถเรามีหรือไม่มีนะคะ ทักไปหานายหน้า คุณเสียค่านายหน้า ไม่พอเขาบวกคุณไม่พอนะ คันนี้ 469นายหน้าเอาไป 79 อีก10,000ไม่พอ ติดปัญหาเรื่องอะไรเขาก็แก้ให้เราไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่เซลล์มืออาชีพ เขาไม่ใช่เซลล์พื้นฐาน เขาเป็นแค่เซลล์นายหน้า และที่สำคัญโอนจองต้องโอนเข้าบริษัท Kitsadagoodcar เท่านั้น ห้ามโอนผ่านนายหน้าเด็ดขาดนะคะอ่ะ Kitsadagoodcar กับ Mazda 2 Sky Active ปี 2021 ตัวนี้นะคะ ราคา 469,000 บาท ใครสนใจทักหาเซลล์เต๋าได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่ดูสดนะคะ ใครที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ เพจกฤษฎากู๊ดคาร์หรือว่า เดี๋ยวก็จะออก YouTube เร็วๆนี้ สามารถเข้าไปดูที่ YouTube ได้ แล้วก็เขาจะมีรูป มุมต่างๆ ให้ดูให้ลูกค้าดูหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ